สวัสดีครับ ผมเซลบอลนะครับจาก Triumph Hatyai นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเรื่องการ safety นะครับของรถ Triumph นะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วผมมักเจอลูกค้านะครับ พบลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ เวลาเข้ามาดูหรือมาสตาร์ทลอง Triumph เนี่ย นะครับอาจจะไม่เข้าใจของตัวรถนะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผม ก็โดยทั่วไปเนี่ยสำหรับพี่ๆ biker ทุกท่านนะครับ ที่จะทราบก็คือว่าเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ย ก็จะมีสวิตช์ off on อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเปิดแล้วนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์มาเป็น on แล้วเนี่ย ก็เข้าใจว่าเซ็นเซอร์ขาตั้งครับ ทำงานอยู่เอาขึ้นครับ สตาร์ทครับ ของ Triumph เราเป็นการ safety นะครับ ยังไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้นะครับ ก็ต้องกำคลัตช์ครับผม นี่ครับ นะครับ ทุกรุ่นนะครับของ Triumph เราคือต้องกำคลัตช์และสตาร์ทนะครับ อย่างกรณีว่าเซ็นเซอร์ขาตั้งนะครับ เราลงนะครับ แล้วเรากำคลัตช์ครับ ของ Triumph สตาร์ทได้นะครับ คือการที่กำคลัตช์เนี่ยก็คือเป็นการ safety อย่างหนึ่งนะครับผมนะครับ เพื่อป้องกันที่เวลาลูกค้านะครับ เข้าเกียร์ไว้นะครับ แล้วไม่รู้นะครับเซ็นเซอร์ขาตั้งขึ้นสตาร์ทปุ๊บรถเกิดอาการพุ่งได้นะครับ ยังไง ฝากไว้ก่อนนะครับ วันนี้ไว้พบกันคลิปหน้าครับ เยี่ยมครับผม สวัสดีครับ